ตี
ครับ
ช่วงพี่วินเนี่ยพาผมไปเที่ยวไหน
อืมคราวที่แล้วเราไปเหนื่อยเพนบอลแล้วใช่ไหม
อืม
วันนี้ผมจะพาไปออกกำลังกายกับกีฬาอีกชนิดหนึ่ง
กำลังกายอีกชนิดหนึ่ง
ใช่
อะไรอะคุณ
บอกไม่ได้ไปดูกันดีกว่า
ถามนิดนึงได้ไหมว่ามันหรือเปล่า
มันสิคุณไม่งั้นผมจะพาอ่านมันทำไมเรา
อ่ะไปก็ไป
อ่า
ไปเลยครับ
ครับไปกันดีกว่าครับ
ตีทำไมที่นี่มันมีเอ่อกลิ่นไอของความเป็นคันทรี่อะครับ
ครับ อ๋อเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่ผมจะพาอ่านไปเนี่ยแหละ
อืมไม่ว่าจะเป็นเพลงคาวบงคาวบอยเนี่ยเขาเปิดโอ้โห
อ่าอ่ามันมีเหตุเกี่ยวข้องกัน
เอาเหรอ
อยากรู้ใช่ไหม
ใช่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 
อยากรู้เราไปดูกันดีกว่าครับว่าเราไปเที่ยวไหนกันไปเถอะครับ
ตามตีไปเลยครับ
Cotton Eye Joe, I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye
วันนี้ก็เที่ยวฟาร์มมาทั้งวันแล้วผมยังไม่รู้ประวัติความเป็นมาของที่นี่เลยเป็นยังไงคุณรู้ไหม
อืม อืมอันจะรู้ประวัติใช่ไหม
ใช่
อ่าผมมีคนเนี่ยเขาบอกประวัติเราได้
เอาใครอะอยู่ไหนอะ
นี่ไงคนนี้ไงมาละมาละเชิญเลยเชิญเลยเชิญครับ
อ้าว <laughs> เชิญครับเชิญครับนั่งตรงนี้
อ่านั่งนี่เลยนั่งนี่เลย
ครับผม
เลยครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ
ครับ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวทีครับเป็นใคร
ครับผมอาจารย์บิ๊กนะครับหรือว่า
ครับ
อ๋อ
ภัทรพลขาวสะอาดครับ ผมเป็นประธานที่ปรึกษาของคอกม้านี้ครับ
อื
อืมคอกนี่ชื่ออะไรครับ
ม
ชื่อว่าคอกม้าบัวสำริดครับ อ่า หรือว่า
อืม
อ๋อ
แถวๆนี้จะรู้จักกันในชื่อมาเฟียฟาร์มครับคอกม้า
มาเฟียฟาร์ม
โอ้ย
มาเฟียครับ
มาเฟียขนาดนั้นเลยเหรอทำไมถึง
ได้มาจากไหน ได้มาแต่ใด
เพราะว่า
ได้มา
ว่าเราชอบเราชอบเอาม้าไปขี่ตรงถนนไงครับ ตอนกลางคืนตอนมืดๆไงครับเขาก็บอกโอ้นี่ม้ามาเฟียเนี่ยมาขี่บนถนนไงครับ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ก็เรียกเรียกเล่นๆกันครับ
อ๋อแล้วทำไมต้องขี่กลางคืนเพราะอะไร
เพราะรถมันน้อยดีครับ
อ๋อให้ม้าออกกำลังกายวิ่ง
อืม
ใช่ครับต้องต้องออกมาวิ่งบ้างครับ
อย่างนั้นใช่ไหม
แล้วความเป็นมาของฟาร์มนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
อืม
ก็อันนี้เราตั้งพร้อมๆกับตลาดน้ำเมื่อประมาณสักสี่ปีที่แล้วได้ครับ แล้วก็เราจะเราจะมีม้าเล็กๆให้เด็กๆขี่เดินเที่ยวตลาดครับ
อืม ครับผม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในในประเทศไทยเนี่ยมีตลาดมีม้าขี่เยอะครับแต่ว่าที่เป็นม้าเดินเที่ยวในตลาดเนี่ยไม่น่าจะมีครับไม่น่าจะมีอืม
อืม ไม่มีอ๋อที่นี้มีม้าเดินเที่ยวในตลาดด้วยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับเด็กๆก็จะขี่ผู้ใหญ่ก็ขี่ได้ครับ
แล้วเด็กๆขี่ม้าตัวนี้ใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้มันไม่ใช่ม้าครับ อันนี้อันนี้เป็นแกะครับผมมันแกะ
อ๋อ นึกว่านึกว่าม้าเดี๋ยวนึกว่าอยู่ฟาร์มม้า
ครับ เวลาเวลาผมมาก็ผมจะเบื่อสาวๆชอบมาเกาะแกะ
เกาะแกะอืมเขาเกาะเขาเกาะที่แกะไม่ได้เกาะเขา
ใช่ครับ จะมาเกาะมาเกาะแกะครับ
แกะแกะ
เออ
มันจะช้ำช้ำหมดมันจะ
งงแกะงงแกะ
แกะงง
ช้ำหมดครับ
งงแกะงง <laughs> แล้วที่เนี่ยเริ่มต้นด้วยการมีม้ากี่ตัวครับ
เออ
ตอนแรกมีสองตัวครับสองตัว
สองตัวแล้วเขาได้กัน
ก็คู่ของคู่ครับ
อ๋อเป็นตัวผู้เหมือนกัน
ไม่ได้ครับ
โอ
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้
้
ผิดผีเลยครับ
<laughs> ผิด ผิดผีผิดผี
ครับ
อื ม
ตอนนี้ก็มีประมาณ สิบ ตัวแล้วครับ
สิบตัวอ๋อ
ก็สะสมมาเรื่อยครับ
แล้วก็มาเพิ่มเจ้าพวกนี้เข้าไป
ใช่ครับ เพิ่มแกะเข้ามาด้วยวันนี้เราก็เอามาจากพวกโรงฆ่าสัตว์อะครับ
อืม อ๋อถ่ายมาเหรอฮะ
ฮะ
ใช่ครับ เผื่อเราหิวเราก็ได้มี อาหารต่อไป
ปกติได้ข่าวว่าถ่ายแต่พวกโคกับกระบือไม่ใช่เหรอ
<laughs> อ่า พวกโคโยตี้ อะไรเงี้ยครับ
<laughs> แล้วเออตรงเนี้ยฟาร์มเนี่ยข้างในเนี่ยเออการขี่ม้านี่มีการเรียนหรือเปล่า
มีครับ มีครับ
ผมเห็นมีป้ายอยู่ข้างใน
อา ใช่ครับ เรามีสอนขี่ม้าด้วยนะครับเพราะว่าบางคนก็มาขี่แล้ว
อ๋อ
เอ๊ะ อยาก อยาก อยากควบมั่ง อยากจะวิ่งเหมือนในหนัง เหมือนคาวบอย เงี้ยครับ เราก็
อืม
จัดให้ครับ
อ๋อก็คือสามารถเรียนก็ได้หรือเป็นต่อครั้งก็ได้
เรียนได้ ได้ครับ ได้หมดเลย
อืมแล้วผมก็เปิดฟาร์มเหมือนกันนะ
ฟาร์มอะไรครับ?
ฟาร์มรัก
อา แกะงงอีกแล้ว
เนี่ยอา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 ยเลยนะเธอ
<chuckles>
ดูดูดูแกะงง
แกงง
มุกไม่หาพาแกะเครียดด้วยเนี่ย
อ่าแล้วอ่าคนมาเที่ยวเยอะไหมที่นี่
อ่า ช่วง ช่วงปีนี้เยอะมากครับ หลังน้ำท่วมมานี่เยอะมาก คนเยอะมากครับ
อืม แล้วถ้าจะมาเที่ยวฟาร์มที่เนี่ยเปิดวันไหนมั่ง
เปิดวันเสาร์อาทิตย์ครับ เปิดพร้อม ๆ กับตลาดเลยครับ เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
หมายความว่าถ้ามาวันธรรมดาจะขี่ม้าของอาจารย์ปิ๊กก็อดเลย
ก็นัดเรียนขี่ม้ากันได้ครับ มาขี่ม้า
อ๋อถ้านัดมาเรียนขี่ม้าได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับสามารถ
คือต้องมีการนัดล่วง
ค่า
เรียนกันได้
ค่าใช้จ่ายในการ
หน้าก่อน
ถูกต้องครับ
ขี่นี่อยู่ที่เท่าไหร่ครับต่อ
ก็คอร์สหนึ่งประมาณ สามพันห้า ครับ
สามพันห้านี่กี่วันนะครับกี่ครั้งหรือยังไง
ห้าครั้งครับ ห้า ครั้งครับ แบบวิ่งได้เลย เลี้ยวได้ เบรกได้สไลด์ได้หมด
อ๋อแล้วถ้าผมขี่ไม่ได้อะ
ขี่ไม่ได้ก็เริ่มต้นได้เลยครับ
นี่ว่าคืนเงินไม่คืนนะ
อ๋อ อ๋อไม่คือ <laughs> อ๋อ
ไม่คืนเงินครับ ไม่คืนเงินครับ ก็ขี่จนกว่าจะได้ครับ
อ๋อขี่จนกว่าจะได้
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าที่มาครั้งเดียวอย่างเงี้ย
ครับผม
มาลองขี่ครั้งเดียวนี่คิดยังไงครับ
ก็ ก็ได้ครับ เราก็จะให้ลอง ลองนั่งลองจูงดูกันก่อนครับ แต่ส่วนมากจะไม่ใช่ครั้งเดียวครับ จะติดใจครับ
จะติดใจใช่ไหมฮะ
มากันอีกครับ
ติดใจเจ้าของหรือติดใจม้า
เป็นเจ้าของครับส่วน
ติดใจแกะ
อ๋
มาก
เย้
อหล่อขั้นเทพ
ครับ หมั่นไส้อยาก <chuckles> อยากมา
พูดอย่างนี้ระวังระวัง ระวังปุยฝ้ายเขางอนนะ
<chuckles>
<laughs> คือใครวะคุณ
แฟนเขา
อ๋อ
อา มี มีข่าววงในด้วยครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอออ่าคอร์สเนี่ยนอกจากมีขี่ม้าทั่วไปแล้วมีคอร์สอะไรพิเศษอีกไหม
ก็นอกจากเรามีขี่ม้านะครับ เป็น Basic Riding นะครับ แล้วก็เราจะมีคอร์สอาชาบำบัดครับ
อือฮึ อาชาบำบัด
อาชาบำบัด
อาชาบำบัดกำลัง in trend ครับ
คือ
in trend ช่วงนี้
ยังไงยังไงครับ
เป็นไง
ก็จริงๆแล้วเนี่ยครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาอาชาบำบัดเนี่ยเขาฝึกเพื่อทหาร ทหารผ่านศึก
อืมใช่
พิการบาด
คืออะไร
ใช่
บาดเจ็บ
เออ
พิการนะครับ แล้วบางคนเดินไม่ได้
คือ อาชาบำบัดนี่คือคือม้ามันนวดให้เราอย่างนี้เหรอ
อาใช่ครับ ทาน้ำมัน
ม้ามาทำน้ำมันให้เราแล้วนวดเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ครับ ก็
อ่า
อ่าแล้วยังไงครับ
คือสำหรับผู้ป่วยครับ อย่างเมื่อก่อนเลยเนี่ยคือบาดเจ็บร่างกายเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะมาใช้ม้าช่วย
อืม
ม้า
แต่ปัจจุบันนี้ก็มีการพลิกแพลงครับ adapt เอามาใช้กับเด็กที่เป็นสมาธิสั้น
ม้านี่ช่วยยังไงเดี๋ยวอยากจะรู้ว่าช่วยยังไงคงไม่ใช่เหยียบเรานะ
ขี่ม้าครับ
ขี่ม้าอ้าว
ขี่ม้า
ขี่ม้าช่วยรักษาได้ด้วยเหรอ
ขี่ม้า ได้ครับ อา
อ๋อ
โอ้ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมเพราะอะไร
จริงๆ จริงๆ จริงๆเราเราไม่รู้ครับว่าจังหวะการก้าวของม้ากับคนเราเนี่ยเหมือนกัน
อืม
จังหวะขาเนี่ยเหมือนกันครับ
อ๋อ
พอเราไปนั่งปุ๊บเนี่ยครับ
อืม
เราปล่อยให้ม้ามันเดินเนี่ยครับมันก็จะเหมือนเราได้เดินไปด้วย
ครับ
อ๋
อ๋อ
อา ไปกระตุ้นกล้ามเนื้อ
อ
ข้อต่อต่างๆ อะจะทำงานครับ
อ๋อเอ้ยนี่ความรู้ใหม่เพิ่งรู้เลย
อืม
อา จริง
เนี่ยเหมือนกับว่าเออถ้าเป็นเมื่อก่อนทหารที่แบบบาดเจ็บมาไม่มีแรงเดินอย่างเงี้ยก็ใช้ม้าช่วย
ๆ ครับจริงๆครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ม้าเดินเหมือนเราเดินอะไรอย่างนั้น
ใช่ครับ
อื
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ใช้กับเด็กเด็กพิเศษ
เด็กพิเศษ
อ่า
เด็กพิเศษคือเด็ก
เด็กพิเศษ
นี่ไง
ไงครับ
นี่อย่างอย่างนี้เด็กพิเศษ
หล่อเป็นพิเศษ <laughs>
อย่างนี้อย่างนี้
ไม่ใช่ไหมปกติ
นะครับเด็กพิเศษหลายหลายหลายกลุ่มครับออทิสติก
อ๋อ
หรือเป็นทางสมองทางร่างกายเราช่วย
สมองหันทางนู้นมันก็ได้ฮะ
ได้ได้หมดเลยนะครับ
อืม
ก็ใช้หลักการเดียวกันครับฝึกสมาธิฝึกสมาธิได้
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวถ้าเป็นเด็กออทิสติกเนี่ยน้องเขาไม่ปกติแล้วเขาขี่ได้เหรอ
ได้ครับเราต้องเริ่มเริ่มเราไม่เราจะเรียนไม่เหมือนกับคนที่เรียนขี่ม้าปกติ
ครับ
ต้องเริ่มตั้งแต่จับม้ากอดม้า
อืม แต่ว่าน้อง
อืม
จูงม้าอย่างเงี้ยครับ
น้องพิเศษเนี่ยคือเราบอกเขาเขาเข้าใจว่าวิธีการจับกันก่อนยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่
แต่แต่เราจะมีคนดูแลอยู่
อ๋อ
มีคนดูแล
ใกล้ๆ
มีคน
ครับโอ้จะ
อ๋อ
ดูแลอยู่
มีทั้งทั้งคุณครูดูแลมีคน
อืม
ขี่ม้าดูแลมีอาจารย์สอนขี่ม้าดูแลหลายคนเลยครับ
อืม
อืม
ช่วยกันช่วยกัน
อย่างอย่างที่ครูบิ๊กว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนทหารบาดเจ็บมารักษาเนี่ยช่วยช่วยในการแบบทางกายภาพแล้วอย่างน้องๆพิเศษเนี่ยมามารักษาตรงเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
เอ่อเห็นผลตัวไหนเพิ่มขึ้นบ้างที่เปลี่ยนแปลง
อ่า อ่าเท่าเท่าที่นักเรียนที่มากันนะครับสมาธิและความมั่นใจ
สมาธิอ๋
อื
มั่นใจเพราะ
อ
ม
ว่าอย่าลืมครับม้าเป็นสัตว์ใหญ่การที่เด็กได้
อืม
control สัตว์ใหญ่ได้เนี่ยความภูมิใจมันจะมี
รู้สึกมั่นใจ
ใช่
อืม
ขึ้นว่าเราทำได้
ครับมั่นใจขึ้นมั่นใจขึ้นและสมาธิมันมาอัตโนมัติเพราะว่าเราอยู่บนม้าต้องหนีบ หนีบตัวเองอยู่กับม้าต้องทรงตัวให้ได้
หนีบ อืม
หลังๆการทรงตัวมัน
อืม
auto ครับ
ออโต้
เด็กๆก็จะมีสติโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวว่านี่เราฝึกสติอยู่ครับฝึกสมาธิอยู่
อ๋อ
อืมแล้ว
ใช่ครับ
อ่าเด็กที่มาฝึกเนี่ยก็คือวนอยู่ในฟาร์มอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าเราออกถนนใหญ่
โอ้มีเรามีหลายที่เลยครับตั้งแต่คอร์สเล็กๆสนามดินสนามจำกัดเดินถนนริมถนนเดินลานกว้างหลาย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 รูปแบบ
ครับ อืม
อืมพูดง่ายๆว่า
เลยครับแล้วแล้วแต่เด็กด้วยครับ
พูดง่ายๆว่าถ้ามาฟาร์มบัวขาวนี่มีที่เยอะเลยใช่ไหม
คอกม้าบัวสมฤทธิ์ครับบัวสมฤทธิ์บัวสมฤทธิ์
อ๋ออ๋ออ๋อ บัวขาวโทษทีโทษทีเห็นว่า
สมฤทธิ์ครับอย่าลืมมันเป็นมาเฟียฟาร์มนะครับอย่าลืมนะครับ
เออเห็นว่ามา
เอามาเฟียฟาร์ม
มาเฟียด้วยแบบบัวขาวใช้ความรุนแรงอะไรอย่างนี้โอ้โทษทีโทษที
<laughs>
โดนฟ้องนะเนี่ยคุณพาดพิงถึงเขาเนี่ย
ก็
เออ
ครบครับสมบูรณ์แบบเต็มที่เลยครับได้ได้ครบหมดเลย
อืม อย่างนี้ถ้าเกิดว่าชาว Gigubike ดูอยู่แล้วก็เกิด เอ่อ เจอคุณพี่เนี่ย
ครับผม
บอกว่ามาจาก Gigubike นี่มีส่วนลดไหม
ลดให้ครับอย่างปกติเราขี่ชั่วโมงหนึ่งเราลดเหลือครึ่งชั่วโมง
ลดเวลาให้
ลดให้
ลด
เขาลดเวลา
เราลดเราลด
เวลาให้
ให้
ให้เลยครับเราลดให้เลยครับ
จริงป่ะครับเนี่ย
ในราคาพิเศษเหมือนกันครับเหมือน
อ๋อ
ไฮเป็นพิเศษ
ก๋วยเตี๋ยวอะครับก๋วยเตี๋ยวธรรมดายี่สิบห้าพิเศษสามสิบ
พิเศษ อ๋อ
ไฮเป็นพิเศษใช่ไหม
เหมือนกันครับ ดีครับ
ผมว่ามีเรื่องกันก่อนดีกว่าไหม
<laughs> ลดได้ครับมาเลยครับเดี๋ยวเราแถมเต็มที่เลยครับมากับ Gigubike มาเต็มที่เลย
อ๋อ ขอบคุณมากเลยครับ
ได้ครับ
ครับผมนี่ขอบคุณคุณบิ๊กมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณครั
ยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ
บ
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you
จะลองขี่ดูครับลองขี่ดูไหมครับ
อืมไปอัน
วันนี้ขอลองขี่หน่อยแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
อันจะขี่ใช่ไหม
เฮ้ย ผมไม่ค่อยกล้า คุณคุณแล้วกัน
อ้าว อันไอ้ปะอันต้องขี่ดิ
คุณเป็นคนพามาเที่ยวช่วงพี่วิน คุณจะมาให้ผมขี่ได้ไง นี่มันช่วงของคุณ
อะไรวะเอาวะผมขี่ก็ผมขี่
เอาไหมครับ
อ่ะ งั้นไป
ครับผม
ไปครับ
กันเลยครับ
เราไปขี่ม้ากันดีกว่าครับ
ครับ
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton
สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
บ พี่ชื่ออะไรครับ
ครับชื่อแป้งนะฮะ
พี่แป้ง
พี่ป้านะครับ
ครับผมครับ
พวกผมเนี่ยไม่เคยขี่ม้าเลยอ่ะอยากให้พี่ช่วยสอนหน่อย
อ๋อ ได้เลยไม่ยากเลยเดี๋ยวจะสอนช่วงเวลาสั้นๆเดี๋ยวเราจะสอนให้นะฮะ
ครับ อ๋อได้ครับพี่
อ๋อ
ครับผม
สำหรับคนที่ไม่เคยขี่ม้าเลยพี่การขึ้นม้าครั้งแรกนี่ควรทำอย่างไร
จริงๆแล้วต้องใช้เวลานานนิดนึงแต่เราจะสอนให้รวบรัดนะฮะการสอนของเราก็คือหนึ่งการขึ้นม้านะฮะก็คงขึ้นด้านข้างขึ้นด้านข้างจับให้มั่นนะฮะแล้วโดดขึ้นลองขึ้นดูก่อนอุปกรณ์
อืม ครับผม
เอาอย่างนั้นเลยเหรอพี่
ค่อยว่ากันวันหลังนะคะ
อ่า
อืม
อ่าลองดูลองขึ้น
อ่าลองขึ้นคุณ
เอาว่ะ
ด้านข้างดู
คุณคุณเลยคุณเลยคุณเลยอ่า
ให้ผมเหรอ โอ้โห
เหมือนที่เขากล่าวไว้ไง
ว่า
สำหรับเด็กออทิสติก
โอ้ ท่านผู้ชมครับ ผมรู้สึกตัวเองเป็นชนชั้นสูงยังไงไม่รู้ อืมโอเคครับพี่แล้วพอผมขึ้นม้าเสร็จแล้วพี่เราจะ control ควบคุมม้าอย่างไร
ครับก็จับสายบังคับม้านะฮะ
จับสาย
อืม
วิธีจับก็คือเอามือ ปึ๊บโอเค จับนะฮะนั่งให้ตรงยืนยืนนิดนึงยืนให้ได้ระดับยืดยืดตัวตรงยืนก่อนให้เพื่อให้อานได้ที่โอเคแล้วปล่อย
ต้องยืนเลยเหรอครับ
อืม
ตัวนั่งลงไปนะฮะ
อ๋อ
มองตามองตรงข้างหน้านี่คือการการนั่งเบื้องต้นนะฮะ
ครับ
แขนแขนเราจะต้องทำมุมองศากับกับพอดีช่วงนี้นะฮะ
อืม
ช่วงเข่า
ใช่ขา ปล่อยตัวตามสบายยืดเหยียดตัวตรงเออเหยียดตัวตรงตามองตรงข้างหน้านะฮะ
ครับ
ฮะ
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married.
เป็นไงอัน
โอ้โหอยากจะร้องเป็นภาษาคาวบอยเลย มันมากเลยว่ะคุณ
เดี๋ยวคุณมาตรงไหนวะ
เอ้าผมดูคุณขี่ม้าผมก็มันแล้ว
อ๋อมองเห็นก็มีความสุข
เออ สุดยอดวันนี้มันจริงๆชอบชอบชอบขอบคุณมาก
ไม่เหนื่อยก็ชอบดินะ
เออ
<laughs> พูดมาได้
<laughs> อาทิตย์หน้าพาผมไปเที่ยวไหนคุณ
อาทิตย์หน้าเหรอ
อืม
ก็วันนี้เราสนุกมันๆแล้วใช่ไหม
อืม
อาทิตย์หน้าเราไปช่วยแบบสบายสบายกันดีกว่า
จริงนะ
เออไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
โอเคโอเคอย่างงั้นอาทิตย์หน้า
ครับ
ผมจะรอว่าคุณจะพาผมไปเที่ยวไหน
ได้ครับ
ครับ
ไปลุ้นกันอาทิตย์หน้านะครับ
ครับผม